รักขอบคุณ จิตวิญญาณแห่งการตระหนักรู้ณขณะนี้ พลังของการเป็นตัวเองอย่างบริสุทธิ์ เปลี่ยนเส้นเวลาชีวิต ปัจจุบันขณะนี้ที่โลกเราเต็มไปด้วยความสับสน บางคนอาจจะรู้สึกว่าเรากำลังแข่งขันอยู่ คำถามที่ไร้คำตอบ มีเพียงไม่กี่สิ่งที่สามารถชี้ทางให้เราได้อย่างแม่นยำ ซึ่งสิ่งนี้โรงเรียนไม่เคยสอนให้เรารู้เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ไม่ใช่แค่หลักการหรือว่าคำแนะนำ แต่คือกุญแจจักรวาลภายใน ที่สามารถเปลี่ยนทุกเส้นเวลาของชีวิตของเรา ให้กลายเป็นทางเดินที่ทรงพลัง สว่างไสว และเป็นอิสระค่ะ มีหลักการที่เรียบง่ายที่ลึกซึ้งนะคะ มีเพียง3ขั้นตอนเท่านั้นค่ะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ให้เราได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเรา ทำสิ่งที่คุณตื่นเต้นที่สุดณขณะนี้ค่ะ ทำอย่างเต็มที่ที่สุดโดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ไว้ใจว่าทุกสิ่งที่จะพาคุณไปยังเส้นทางที่ดีที่สุดของคุณเองนะคะ เราจะพาเข้าไปสู่ 3 ขั้นตอนนี้ ซึ่งนี่คือระบบนำทางภายในของเรานะคะ ที่จะพาเราเนี่ยข้ามทุกเส้นเวลา ทุกเหตุการณ์ ทุกความเป็นไปได้ อย่างมีทิศ มีเป้าหมาย มีพลังแห่งความเป็นไปได้ในตัวเองค่ะ เดินตามพลังความตื่นเต้น ความตื่นเต้นณขณะนี้ที่อยู่ในใจของเราอะค่ะ คือเข็มทิศจักรวาลที่จะพาคุณไปสู่ความสมบูรณ์ของวิญญาณ เราลองถามตัวเองดูซิว่า ตอนนี้ฉันตื่นเต้นที่สุดกับเรื่องอะไร ฉันตื่นเต้นที่จะทำอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละวัน แม้สิ่งนั้นจะเล็กน้อยค่ะ จงลงมือทำ เพราะนี่คือจุดเชื่อมต่อสู่พลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ คือสัญญาณภายใน คือพลังชีวิตค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความตื่นเต้น เราหลงไหล และเราใส่ใจที่จะเรียนรู้ศึกษาหาความรู้นั่นแหละค่ะ คือเส้นทางที่นำพาเรานะคะ ไปสู่พลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น สัญญาณของเส้นเวลาที่ถูกต้องนะคะ เรารู้สึกเบาสบาย ปลุกพลังชีวิตของเราในแต่ละวันนะคะ ให้เรา ทำสิ่งนั้น ด้วยแรงบันดาลใจ มีพลังชีวิตชีวา เจอเหตุการณ์บังเอิญที่จะพาไปข้างหน้าค่ะ เราจะเจอเส้นทางนั้นมีคนมาเกื้อกูลสนับสนุนเราในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ หรือแม้แต่เราได้พบเจอครูบาอาจารย์ที่ได้ เห็นในสื่อโซเชียลก็ตามนะคะ ที่เราได้รับความรู้นั้นมาเพื่อเป็น แนวทางในการต่อยอดในสิ่งที่เราทำต่อค่ะ เรามีพลังสร้าง มีแรงใจ แม้ว่าเราไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นเช่นไรนะคะ แต่ณขณะนี้ค่ะ ปัจจุบันขณะนี้ เรามีแรงบันดาลใจ มีพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งนั้น มีสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องพยายาม คือสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาด้วยเหตุปัจจัยใดก็ตามนะคะ ให้เราไว้วางใจค่ะ แต่ด้วยสิ่งนี้นี่เองนะคะ ที่เรารู้สึกว่า เราไม่ได้มีความพยายาม แต่ว่ามันเป็นการที่ลื่นไหลในเส้นทางนั้น เรารู้สึกมั่นใจและเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นค่ะ ในสิ่งที่เราทำเรารู้สึกถึงคุณค่าที่เรากำลังทำอยู่ณขณะนี้ สิ่งที่เราจะกลับมามองดูตัวเองค่ะ ในทุกขณะในทุกเวลาและในแต่ละวันที่เราได้ทำสิ่งนั้นนะคะ เราลองหยุดและฟังเสียงภายในในทุกเช้า ฟังเสียงภายในตัวเองค่ะ ว่าเส้นทางที่เราไปเนี่ย เราได้ความรู้สึกสภาวะจิตเช่นไร และเราก็เลือกทำสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าตื่นเต้น เป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามนะคะ เราตื่นเต้นแล้วเรามีความสุข ความสบายใจ เบาใจ และสิ่งนั้นเกิดประโยชน์ เกิดคุณค่าในตนเอง เริ่มจากตนเองนะคะ และสิ่งนั้น ยิ่งดีขึ้นเลยค่ะ ถ้าเราได้ส่งมอบคุณค่าต่อผู้คนที่พบเจอ บอกเล่าเรื่องราวเหล่านั้น ในสิ่งที่เราทำนะคะ ให้กับผู้คนรอบตัว มีคนชื่นชมยินดี หรือว่าสนับสนุนเรา รับฟังเรา แนะนำเราเพิ่มขึ้น สิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกว่า เกิดความรู้สึกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเราได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ขยายขอบเขตความรู้ค่ะ และสิ่งนั้นไม่บังคับไม่กดดัน แต่ว่าจะปล่อยให้มันไหลเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ เราลองหายใจเข้าลึกๆแล้วถามตัวเองว่า เส้นทางที่แท้ของฉันอยู่ตรงไหน สิ่งที่เราทำนะคะ ณ ขณะนี้เรารู้สึกว่าใจฟู ตื่นเต้น สบาย และเราก็เกิดคำถามนี้ขึ้นมาว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ย เส้นทางนี้จะพาเราไปตรงไหนได้บ้างนะคะ ลองเชื่อมต่อกับความเงียบ เพื่อที่จะรับคำตอบนั้น รับคำตอบจากภายในของเรานะคะ และในขณะเดียวกันค่ะ เราได้ลงมือทำด้วยความกล้าหาญ ด้วยใจที่มีความมั่นใจไว้วางใจค่ะ ให้คุณค่ากับพลังชีวิตชีวามากกว่าผลลัพธ์นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะถามตัวเองว่า เอ๊ะ สิ่งนี้จะพาเราไปไหน แต่เราก็ไว้วางใจในผลลัพธ์เสมอค่ะ เราซื่อสัตย์กับความรู้สึกแท้จริงของตัวเองนะคะ ในทุกขณะเราพูดคุยกับตัวเอง สื่อสารกับความรู้สึกข้างในนะคะ สังเกตและลองจดบันทึกดูซิว่าในแต่ละวันที่เราได้ทำไปเนี่ย เกิดพลังงานชีวิตด้านใดบ้างค่ะ มีความรู้สึกมีอารมณ์แบบไหน เพราะว่าสิ่งนี้ค่ะจะเป็นการที่เราสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละวันของเราค่ะ เพื่อที่เราจะส่งต่อพลังงานชีวิตด้วยการลงมือทำด้วยนะคะ ลักษณะของคนที่อยู่ในเส้นทางใหม่ เส้นทางที่เราได้สร้างสรรค์ชีวิตตัวเองในสิ่งที่เราทำที่เกิดความตื่นเต้นสนุกสนานและส่งมอบคุณค่าในสิ่งที่ทำนะคะ จะมีประกายในตาแล้วก็ในหัวใจของเราค่ะ จะเปล่งประกาย เราไม่ต้องดิ้นรนค่ะ แต่ว่าสิ่งนั้นจะมีผลลัพธ์ ทำให้เราเห็นถึงความสำเร็จค่ะ เราจะไม่เปรียบเทียบผลงานด้วยนะคะ ไม่เปรียบเทียบกับใครทั้งนั้น แต่เรารู้สึกว่าชีวิตเราเจริญเติบโตยิ่งขึ้นนะ ผลงานเราดีขึ้นนะ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าเจริญก้าวหน้าค่ะ เพราะว่าเรามีศรัทธาลึกๆข้างใน แม้สิ่งนั้นจะอยู่ในความมืด อาจจะยังไม่มีผลตอบแทนใดๆกลับมาค่ะ แต่ผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือความรู้สึกสภาวะจิตของเรานะคะ เราจึงเดินไปด้วยความมั่นใจ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่รู้ทุกขั้นตอนของการเดินก็ตามค่ะ เราก็ยังทำต่อไปด้วยความรักความศรัทธา ด้วยความตื่นเต้นที่เราได้ทำสิ่งนั้นนะคะ พลังของการเป็นตัวเองอย่างบริสุทธิ์เนี่ยแหละค่ะ เมื่อเรากล้าที่จะเดินตามความตื่นเต้น เราก็จะพบว่าเส้นเวลาชีวิตของเราเนี่ย ที่ดีที่สุดเนี่ย ในขณะนี้ ได้ถูกเปิดออก และเราไม่จำเป็นต้องรู้วิธี แค่เรามีความจริงใจกับหัวใจของเราค่ะ จักรวาลก็จะตอบสนองภายในความรู้สึกของเราออกมานะคะ ซึ่งคลื่นพลังงานที่เข้าถึงด้วยพลังงานของความรู้สึกที่เรามีเนี่ย ในจักรวาลนี้ พลังงานของความรู้สึกค่ะ ทุกสิ่งนั่นคือพลังงาน เมื่อรู้สึกแล้วจึงเกิดมาเป็นผลลัพธ์ เกิดมาเป็นวัตถุสิ่งของ พลังงานทุกชนิดมีความถี่ และความถี่ทุกอย่างสื่อสารผ่านความรู้สึกได้โดยตรงนะคะ ความรู้สึกจึงไม่ใช่เรื่องเล็กหรือว่าเรื่องส่วนตัวของจิตใจ แต่ความรู้สึกคือเครื่องมือวัดคลื่นพลังงานค่ะ ซึ่งเป็นการวัดคลื่นพลังงานที่แม่นยำที่สุดของชีวิตเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆคนที่ตระหนักรู้ได้ถึงพลังงานความรู้สึกของตนเองนะคะ อารมณ์ความรู้สึกใดๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของเราเนี่ยค่ะ ภายในเราเนี่ย เรารู้นะคะ และจักรวาลรับรู้เช่นกันค่ะ ตอบสนองสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้สร้างเช่นกันร่วมกับจักรวาลภายในนะคะ ความรู้สึกจึงเป็นกุญแจที่เข้าถึงพลังงาน เรามองไม่เห็นคลื่นพลังงานนะคะ แต่ว่าคลื่นนั้นเนี่ยจะสื่อสารผ่านหัวใจ แล้วก็ส่งผ่านมายังชีวิตเราค่ะ ชีวิตร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะ เมื่อเราเข้าใกล้ใครบางคนเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าอึดอัด เราก็อาจจะสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานที่ไม่สอดคล้องก็ได้ เพราะว่าในขณะนั้นเราอาจจะไม่ใช่คนที่รู้สึกอึดอัด เรากำลังผ่อนคลายเบาสบาย คลื่นพลังงานไม่ตรงกันนะคะ เราจึงรู้สึกว่าไม่สอดคล้อง เมื่ออยู่ในธรรมชาติแล้วรู้สึกสงบ แสดงว่าเรากำลังอยู่ในคลื่นแห่งความสมดุลนะคะ เมื่อหัวใจสั่นไหวด้วยแรงบันดาลใจในสิ่งที่เราทำอยู่ ด้วยความตื่นเต้นณขณะนี้ เรากำลังเข้าใกล้คลื่นพลังงานแห่งการสร้างสรรค์นะคะ เราเป็นผู้สร้าง และเป็นการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับโลกใบนี้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกเนี่ยจึงเป็นภาษาลับของจักรวาลเลยค่ะ ใครก็ตามที่ฟังและรู้สึกได้ ลึกพอถึงพลังงานความรู้สึกข้างในของตัวเรานะคะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานที่เปลี่ยนชีวิตได้อย่างมหัศจรรย์ ทุกความรู้สึกคือความถี่เฉพาะตนนะคะ ความถี่เฉพาะบุคคลเลยค่ะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราควรที่จะกลับมาเรียนรู้ตัวเองนะคะ ถึงคลื่นพลังงานชีวิตของเราณปัจจุบันขณะ ความรู้สึก คือคลื่นพลังงานที่เข้าถึงได้ค่ะ เรารู้สึกอย่างไร นั่นแหละค่ะ คือคลื่นพลังงานที่เราเป็นณขณะนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลัง เป็นความรัก คลื่นพลังงานแห่งการเยียวยาสร้างสรรค์ขยายตัวก็เกิดขึ้นค่ะ หากเรารู้สึกว่าเรากำลังมีความกลัว คลื่นพลังงานนั้นก็จะหดตัว บิดเบือน แยกออกจากศูนย์กลางชีวิตเรานะคะ หากเรารู้สึกว่าเราซาบซึ้งขอบคุณ คลื่นพลังงานก็จะเกิดการเพิ่มพูน ดึงดูด และเปิดรับสิ่งดีๆค่ะ เพราะว่าการสำนึกรู้คุณขอบคุณนั่นแหละค่ะ คือการเพิ่มพลังงาน หากเรารู้สึกว่าขณะนี้เราเกิดความรู้สึกว่าเราศรัทธา ไม่ว่าจะศรัทธาเรื่องอะไรก็ตามนะคะ นั่นคือคลื่นพลังงานที่เชื่อมต่อกับมิติที่สูงขึ้นนะคะ ความศรัทธาของมนุษย์เราทุกคนนะคะ เป็นสิ่งที่ เป็นเฉพาะบุคคล เราจึงเคารพนะคะ เคารพในความศรัทธาของแต่ละบุคคล เพราะว่ามิติมายา ภายใน คือการที่เราเป็นอิสระในทุกสรรพสิ่ง หากเรารู้สึกว่าขณะนี้เรารู้สึกสงบ คลื่นพลังงานก็จะเป็นความเรียบ คงที่ และทรงพลังในความนิ่ง เราจะเห็นได้ว่าทุกอารมณ์เนี่ยไม่ได้เกิดได้แค่ความรู้สึกนะคะ แต่คือคลื่นที่เรากำลังออกอากาศไปสู่จักรวาลค่ะ และจักรวาลก็จะตอบสนองกลับมาด้วยคลื่นที่ตรงกันนะคะ หรือว่าบางคนจะเรียกว่าการจูนก็ได้ค่ะ จูนคลื่นแบบไหนรับคลื่นเช่นนั้นนะคะ เราถึงจะสอดคล้องกันกับคลื่นนั้น เพราะฉะนั้นกลับมาที่ตัวเราข้างในค่ะ เพื่อที่จะสะท้อนผลลัพธ์นั้น การที่เราจะเข้าถึงคลื่นพลังงานสูงนะคะ เราเข้าถึงคลื่นพลังงานนั้นด้วยความรู้สึกที่เราตั้งใจ ด้วยความรู้สึกที่เรามีเจตนาที่ดีค่ะ ตั้งใจรู้สึกดีอย่างมีสติ ไม่ใช่การฝืนนะคะ แต่คือการที่เราเลือกคลื่นที่จะอยู่อย่างรู้ตัวค่ะ เราจะใช้ใจรู้มากกว่าหัวคิด เพราะฉะนั้นเราจึงหยุดวิเคราะห์ แล้วฟังว่าหัวใจเราเนี่ยกำลังรู้สึกอย่างไรณขณะนี้ เราจะอยู่กับสิ่งที่ให้พลังงานชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ เป็นผู้คน เป็นเสียงที่เรารับฟังหรือว่ากิจกรรมที่จะยกระดับคลื่นพลังงานในตัวเราก็ตาม นี่คือสิ่งที่เราเลือกแล้วนะ และเมื่อนั้นค่ะ เราได้ปล่อยอารมณ์ที่หนักแน่นให้ออกไป โดยให้ผ่านไปกับลมหายใจของเราที่เรารู้สึกตัวในทุกขณะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เพราะการปล่อยคือการปรับคลื่นให้เบาและโปร่งโล่งสบายนะคะ เราปลดปล่อยทุกอารมณ์ความรู้สึก เมื่อถึงขั้นระดับที่สูงขึ้นนะคะ เราจะไม่มีการยึดอารมณ์ใดๆไว้เลยค่ะ เราเพียงแค่รับรู้ รู้สึกตัว เราใช้ความรู้สึกเป็นเข็มทิศในการตัดสินใจนะคะ เพราะเราใช้จิตวิญญาณภายใน ถ้าเรารู้สึกเบา โล่งสบาย เราเดินหน้าเลยค่ะ เดินหน้าด้วยความไว้วางใจจากภายในของเรานะคะ ที่เราเลือกมาละ ถ้าเรารู้สึกตึง หนัก อึดอัด เราฟังเสียงหัวใจสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็เลือกที่จะหยุดพัก หรือว่าเปลี่ยนเส้นทางได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแบบไหนนะคะ ตัวเราที่เป็นคนตัดสินใจเลือกค่ะ ความรู้สึกคือเสาอากาศจิตวิญญาณนะคะ ให้เราตระหนักรู้ตรงนี้ไว้เลย เพราะฉะนั้นในทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ในทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ เราไม่จำเป็นต้องเห็นพลังงานด้วยซ้ำนะคะ เพียงแค่เราเห็นตัวเราในความรู้สึกค่ะ เราจะเห็นตัวเองเสมอ เมื่อเราอาจจะส่องกระจกและเห็นหน้า และเราเข้าไปถึงความรู้สึกข้างในค่ะ เราลองฟังเสียงภายในเราผ่านสายตาของเราก็ได้ค่ะ เราลองจ้องตากับตัวเองดูนะคะ เมื่อเราอยู่ในความรู้สึกรัก ศรัทธา ขอบคุณ และเบาใจ เราไว้วางใจในชีวิตจังเลย นั่นล่ะค่ะคือเรากำลังออกอากาศในคลื่นพลังงานที่สูงขึ้น ไปทั่วจักรวาลเลยนะคะ และจักรวาลจะสะท้อนคลื่นนั้นกลับมาหาเราด้วยสิ่งที่มหัศจรรย์ในชีวิตนะคะ เรามองชีวิตเป็นความมหัศจรรย์หรือเปล่าคะ เรารู้สึกไหมคะว่าชีวิตเราเป็นปาฏิหาริย์ในทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ ใครก็ตามนะคะที่รู้สึกได้ถึงชีวิตคือปาฏิหาริย์ในทุกๆเรื่องที่เกิดกับเราจึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ใช่แล้ว ชีวิตคือปาฏิหาริย์ เราเข้าสู่การสำนึกรู้คุณด้วยความรู้สึกขอบคุณกันค่ะ ขอบคุณที่ฉันได้รู้ว่าความรู้สึกมีพลัง ขอบคุณหัวใจที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องรับคลื่นจักรวาล ขอบคุณทุกครั้งที่ฉันเชื่อมต่อกับความสงบ ขอบคุณความรักที่สั่นสะเทือนอยู่ในตัวฉัน ขอบคุณคลื่นแห่งศรัทธาที่นำทาง ขอบคุณความขอบคุณที่เปลี่ยนเป็นความจริง ขอบคุณความกล้าที่จะรู้สึกอย่างลึกซึ้งขึ้น ขอบคุณจักรวาลที่ส่งสัญญาณผ่านจิตใจภายในของฉัน ขอบคุณพลังงานที่แปลงชีวิตจากภายใน ขอบคุณการหยุดคิดและเริ่มฟังเสียงภายใน ขอบคุณเส้นทางที่สอดคล้องกับความรู้สึกภายในของฉัน ขอบคุณวันนี้ขณะนี้ที่ฉันได้อยู่ในคลื่นที่รักตัวเอง ขอบคุณจักรวาลภายใน ขอบคุณเสียงภายในใจที่กล้าเดินตามความตื่นเต้น ขอบคุณความกล้าที่ไม่ต้องรู้คำตอบทั้งหมด ขอบคุณพลังงานความศรัทธาที่นำทางชีวิต ขอบคุณเส้นทางณขณะนี้ ที่มีความชัดเจนและทรงพลัง ขอบคุณเหตุการณ์เรื่องราว ที่เชื่อมต่อกับทุกสิ่ง ขอบคุณจังหวะชีวิตที่ลงล็อก ขอบคุณความเงียบที่พาฉันไปสู่ความจริง ขอบคุณพลังแห่งการไม่ยึดติดในผลลัพธ์ ขอบคุณความตื่นเต้นที่เป็นเข็มทิศ ขอบคุณตัวเองที่กล้าฟังเสียงข้างใน ขอบคุณพลังสร้างสรรค์ที่ลื่นไหล ขอบคุณทุกครั้งที่รู้สึกใช่ ขอบคุณความท้าทายที่เข้ามาสอนให้มีความไว้ใจเชื่อใจในจักรวาล ขอบคุณเส้นเวลาที่เปลี่ยนไปในทางที่ดี ขอบคุณตัวตนสูงสุดที่แสดงออกมาณขณะนี้ ขอบคุณจังหวะชีวิตที่ลงตัวโดยธรรมชาติ ขอบคุณอิสระในชีวิตที่เปิดทางให้ชีวิตมีเส้นทางโดยอิสระ ขอบคุณพลังใจที่แน่วแน่มั่นคง ขอบคุณคนรอบตัวที่สะท้อนกระจกแห่งจิต ขอบคุณความสุขเล็กๆที่ทำให้อิ่มเอมใจในขณะนี้ ขอบคุณความเชื่อมั่นที่ไว้วางใจในจักรวาล ขอบคุณความรักจากจักรวาลที่ไร้เงื่อนไข ขอบคุณการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางที่ดีขึ้นเสมอ ขอบคุณความไว้วางใจในเส้นทางณปัจจุบันขณะนี้ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในความธรรมดา เพราะชีวิตคือความศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณทุกลมหายใจทุกย่างก้าวที่เชื่อมตัวฉันกับพลังงานจักรวาล ขอบคุณคลื่นความถี่ใหม่ที่ฉันได้เลือกแล้ว ขอบคุณพลังงานที่พาฉันข้ามขีดจำกัดเดิม ขอบคุณจิตสำนึกที่ตื่นรู้ในแต่ละขณะ ขอบคุณรอยยิ้มของตัวเองที่กลับมาสร้างสรรค์ชีวิตให้ต่อตนเองและผู้คน ขอบคุณแสงสว่างที่ส่องทางแม้ในความมืด ขอบคุณความมืดทำให้รู้ความสว่างไสวในชีวิต รักและขอบคุณทั้งแสงและเงา ขอบคุณความเบาสบายในจิตใจภายใน ขอบคุณชีวิตณขณะนี้ที่ราบรื่นสะดวกสบาย ขอบคุณจักรวาล ที่ฉันได้รับในสิ่งที่เป็นผลลัพธ์จากการลงมือทำเสมอ ขอบคุณวันนี้และขณะนี้ที่ฉันได้ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณเส้นเวลาที่ยกระดับชีวิตของฉันในทุกขณะ รักขอบคุณ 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 การที่เราจะเปลี่ยนเส้นเวลาชีวิตของเรานะปัจจุบันขณะนี้ ด้วยการเป็นตัวเองอย่างบริสุทธิ์นะคะ สิ่งที่เรียบง่ายและลึกซึ้ง ที่เราได้แบ่งปันไปนะคะ คือเราได้ทำในสิ่งที่ตื่นเต้นณขณะนี้แล้ว เราได้ทำเต็มที่ที่สุดโดยไม่ยึดติดในผลลัพธ์ เราไว้วางใจในทุกเส้นทางของจักรวาล ที่จะพาเราไปในเส้นทางที่ดีขึ้นเสมอ ซึ่งทั้ง3ขั้นตอนที่เรียบง่ายในการลงมือทำในความรู้สึก และนั่นล่ะค่ะความรู้สึกนะคะ คือสิ่งที่เราสร้างสรรค์และรู้สึกอย่างตั้งใจ ด้วยความที่เรารู้ตัวและมีสติ เราใช้ความรู้สึกใช้หัวใจ อยู่กับสิ่งที่ให้พลังงานชีวิตของเรานะคะ ซึ่งเราเป็นคนเลือกที่จะสะท้อนความรู้สึกใดๆออกมาก็ตามค่ะ นั่นคือพลังงานที่เราส่งออกไป และที่สุดแล้ว ความรู้สึกคือคีย์สำคัญนะคะ เราอยู่ในความรู้สึกแห่งรัก ความรู้สึกศรัทธา ความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกเบาสบาย รักษาพลังงานความรู้สึกให้สถิตเสถียรในความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ ด้วยความไว้วางใจในชีวิต ด้วยความรักความเมตตาที่เราส่งออกไปต่อผู้คนค่ะ ส่งความรักความปรารถนาดีนะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าถึงพลังงานที่สูงขึ้น ด้วยความรู้สึกที่เราตั้งใจ ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ที่จะเป็นตัวเองที่บริสุทธิ์โดยแท้นะคะ ด้วยความรักและขอบคุณ รักขอบคุณ รักขอบคุณค่ะ